'Cause I could be the rain in your desert sky. I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or
สวัสดีครับพบกับผมป๊อปริมเส้นฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีพรีเมียร์ลีก2คู่นะครับคัดมาให้แล้วนะครับคู่แรกนะครับจะในเวลา 1 ทุ่มครึ่งเลยจะเป็นทางด้านแอสตันวิลล่านะครับพบกับทางด้านแมนซิตี้นั่นเองนะครับคู่นี้นะครับเขาเคยเจอกันมาหลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่านัดล่าสุดเนี่ยที่เขาเจอกันมาเนี่ยแมนซิตี้เล่นในบ้านก็ชนะแอสตันวิลล่าไป 4-1 นะครับแล้วก็ปี 2023 เนี่ยนะครับแมนซิตี้ไปเยือนนะครับก็พ่ายแอสตันไปนะครับแต่พูดถึงตอนนี้นะครับฟอร์มแมนซิก็ดูแบบว่า drop ๆลงไปนะแต่ผมเชื่อว่านัดนี้นะครับแมนซีเนี่ยนะครับจำเป็นที่จะต้องเอา 3 แต้มนะครับเพื่อจะขึ้นไปบนตารางนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเขาร่วงลงมานะครับเพราะว่าก็แพ้ไปหลายนัดติดนะครับ2นัดติดเลยนะครับแมนซิตี้ผมเชื่อว่านัดนี้เนี่ยนะครับแมนซีเนี่ยจะเก็บ 3 แต้มได้นะครับวันนี้ก็เลยเลือกเชียร์แมนซิตี้นะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับก็เป็นทางด้านคริสตัลพาเลซเพราะว่าอาร์เซนอลนะครับคู่นี้ก็จะในเวลาเที่ยงคืนครึ่งเลยนะครับเป็นคู่สุดท้ายของในรายการพรีเมียร์ลีกนะครับอาร์เซนอลนะครับพบกันมาเนี่ยนะครับกับแอสตันวิลล่านัดล่าสุดเนี่ยนะครับชนะมา 3-2 ฮะในลีกครับนะครับแล้วก็ในต้นปีที่ผ่านมานะครับในปี 2024 เนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยชนะคริสตัลพาเลซมา 5-0 เลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าอาร์เซนอลตอนนี้เนี่ยฟอร์มเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับ5นัดหลังสุดมาเนี่ยยังไม่พ่ายใครมาเลยนะครับชนะ 3 เสมอ 2 ครับส่วนด้านแอสตันวิลล่าเนี่ยไอ้คริสตัลพาเลซเนี่ยนะครับก็นัดล่าสุดเนี่ยแพ้ทางด้านอาร์เซนอลมาเลยนะครับแล้วก็ไปชนะไบรตันมา 3-1 ก็เป็นการชนะ2ครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ 1 นะครับวันนี้ก็เลยเลือกเชียร์อาร์เซนอลครับคู่แรกนะครับเป็นทางด้านแมนซิตี้คู่ที่ 2 อาร์เซนอลครับ